สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับข้อดีของสุนัขพันธุ์ดัช เชพเพิร์ดกัน ดัช เชพเพิร์ดขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ความแข็งแรง และก็มีความกระตือรือร้นครับ นิสัยดี มีความจงรักภักดี มีความฝึกง่าย และก็เหมาะสมกับครอบครัวครับ แล้ว 6 ข้อดีนั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. ฉลาดเฉลียว ดัช เชพเพิร์ดขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด เพราะมันสามารถเรียนรู้คำสั่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ เข้าใจภาษากาย และก็จดจำสิ่งต่างๆได้ดี ตัวอย่างเช่น คุณสามารถฝึกให้ดัช เชพเพิร์ดของคุณนั้นหยิบของ เปิดประตู หรือแม้กระทั่งช่วยงานบ้านของคุณครับ ความฉลาดนี้ทำให้พวกมันนั้นเป็นสุนัขที่ฝึกฝนได้หลายอย่างครับ เหมาะกับการฝึกวินัย เล่นกีฬา หรือแม้กระทั่งการเป็นสุนัขช่วยเหลือผู้พิการ 2. แข็งแรงดังนักกีฬา ดัช เชพเพิร์ดมีร่างกายที่แข็งแรงครับ กล้ามเนื้อแน่นและเต็มไปด้วยพลังงาน พวกมันชอบวิ่งเล่น ปีนป่าย และก็ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ดัช เชพเพิร์ดนั้นเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบออกกำลังกาย และต้องการสุนัขที่สามารถเป็นเพื่อนร่วมผจญภัยได้ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถพาดัช เชพเพิร์ดไปวิ่งชายหาด trekking บนภูเขา หรือแม้กระทั่งเล่นกีฬาทางน้ำกับคุณครับ 3. กระตือรือร้นไม่หยุดยั้ง ดัช เชพเพิร์ดขึ้นชื่อเรื่องความกระตือรือร้น พวกมันไม่ชอบนอนนิ่งๆ และต้องการการกระตุ้นทางร่างกายและก็จิตใจอยู่เสมอครับ ดัช เชพเพิร์ดเหมาะกับคนที่มีวิถีชีวิต active และต้องการสุนัขที่สามารถเป็นคู่หูในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น คุณสามารถพาดัช เชพเพิร์ดไปเดินป่า เล่นเฟสบี้ หรือแม้กระทั่งฝึกวินัยต่างๆครับ 4. นิสัยดีดีน่ารักน่าเอ็นดู ดัช เชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่มีนิสัยดี ร่าเริง และก็ขี้เล่น พวกมันชอบเข้าสังคมและก็เป็นมิตรกับทุกคนครับ ดัช เชพเพิร์ดเหมาะกับครอบครัวที่มีเด็ก เนื่องจากพวกมันนั้นอดทน ใจเย็น และก็ชอบเล่นกับเด็กครับ เช่น ดัช เชพเพิร์ดของคุณสามารถเป็นเพื่อนเล่น คอยอยู่เคียงข้าง และก็สร้างความสุขให้กับเด็กในครอบครัวได้ครับ 5. จงรักภักดีสุดซึ้ง ดัช เชพเพิร์ดขึ้นชื่อเรื่องความจงรักภักดีต่อเจ้าของ พวกมันปกป้องคุ้มครอง และก็ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อเจ้าของครับ ดัช เชพเพิร์ดเหมาะกับผู้ที่ต้องการสุนัขที่ไว้ใจได้ และสามารถเป็นเพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ครับ 6. ฝึกง่ายแสนง่ายเลย ดัช เชพเพิร์ดขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด และก็มีความตั้งใจ ทำให้พวกมันนั้นฝึกได้ง่าย และเรียนรู้คำสั่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ และสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดี ดัช เชพเพิร์ดเหมาะกับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสุนัขมา เนื่องจากพวกมันนั้นฝึกง่าย และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้รวดเร็วครับ เช่น คุณสามารถฝึกให้ดัช เชพเพิร์ดของคุณเดินข้างๆคุณโดยที่ไม่ต้องใช้สายจูงยังได้เลย เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข้อดีของสุนัขพันธุ์ดัช เชพเพิร์ด แต่ถ้าใครชอบสุนัขสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ